กุ้งทอดซอสมะขามกุ้งทอดซอสมะขามนะฮะ
ใช่ครับกุ้งทอดซอสมะขาม
ทำให้มันเร็วหน่อยได้ไหมคะ ให้ด่าปากเปียกปากแฉะทุกวัน แล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยด้วยไม่ใช่โยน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 ลงไปทำให้มันดีๆด้วยไม่ใช่แบบว่าทำมันลอยๆแบบนี้ก็กดให้มันจมไปในน้ำมันด้วยสิครับ
ได้เลย ครับ ครับ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวรอให้เดือดนะครับ
ไม่ต้องรอหรอกกูเดือดอยู่แล้ว
โอ้ว้าว
คนอย่างกูอ่ะ
โอ้ว้าว หวานฉ่ำหวานฉ่ำของพี่เลยอะครับอย่างนี้ นี่กับพริกทอดด้วย
หวานฉ่ำอร่อย
เออ
กินกันเอง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ทำไมคืนแต่ต้นคลิปเลยขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กินกันเองสำหรับ
กินกันเองครับ
EP นี้เนี่ยก็ เรียกว่าเป็นเมนูที่ดูเหมือนจะทำยากแต่ทำไม่ยาก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าจะทำง่ายไหมก็ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากโอเคสำหรับ
ใช่ครับไม่ยาก
EP นี้เราจะทำกุ้งทอดซอสมะขามกุ้งทอดซอสมะขามนะฮะแน่นอนพูดถึงกุ้งทอดซอสมะขามก็ต้องมีกุ้งนะฮะวันนี้เราใช้กุ้งอะไร
ใช่ครับกุ้งทอดซอสมะขาม กุ้งครับ ใช้กุ้งขาวครับ
กุ้งขาว วัตถุดิบของเรานอกจากกุ้งแล้วเนี่ยก็ได้ น้ำมะขามเปียกเข้มข้นมอลคามด้วยนะฮะจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยหาซื้อง่ายแล้วสะดวกนะฮะแล้วก็คุ้มค่ามากเลยตอนนี้หาซื้อได้ที่โลตัสทุกสาขาแล้ว
ครับ ครับผม
นะฮะ
ที่บ้านเราใช้มานานแล้วนะ
บ้านเราใช้มานานแล้วนะฮะ
มานานแล้วเราใช้มาเป็นปีแล้ว
มะขามเปียกมีอะไรวิตามินซีสูงมากนะฮะก็ทานรับประทานผิวพรรณก็ดีแล้วบอกว่า
ใช่ครับ เอามาขัดผิวขัดผิว
ใช้ขัดผิว
ใช้ขัดผิว
ใช
ใช้แบบว่าหมัก่ผิวได้นะฮะช่วยเรื่องผิวพรรณนะ
ก็ได้ ครับ
ครับ
ฮะนอกจากที่จะทำกุ้งซอสมะขามแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำน้ำมะขาม
น้ำผึ้งมะนาว
น้ำมะขามน้ำผึ้งมะนาวให้กินด้วยนะฮะโอเคแต่ลองดูวิธีการทำกุ้งมะขามมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ เราก็จะเอากุ้งมาชุบแป้งแล้วก็ทอดครับ
กุ้งชุบแป้งทอดงั้นเธอทำเลย
ครับ บิดเกลือกับพริกไทยให้ผมหน่อยครับเพื่อปรุงรสครับ
บิดเกลือพริกไทย ปึ๊บ กุ้งซอสมะขามรสชาติเป็นยังไงเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเค็ม
เปรี้ยวหวานเค็มระหว่างที่เธอทำอันนี้เดี๋ยวเขาทำน้ำมะขามให้กินดีกว่านะเพื่อความชื่นใจของที่รัก
ใช่ครับ เดี๋ยวคุณอาปิจะคลุกแป้งไอ้คลุกกุ้งให้ผมนะครับผมจะทอดกุ้งัครับ
ได้คร บ อันนี้แบบซองก็ใช้สะดวกมากเลยนะแบบซองก็ใช้สะดวกมากก็หาซื้อง่ายที่โลตัสเหมือนกันนะฮะก็ฉีกซองแล้วก็ เทใส่น้ำลงไปเลย
ระหว่างรอทอดกุ้งเราก็จะได้กินน้ำมะขามชื่นใจนะ
เพราะคอแห้งมากเลยรู้สึกคอแห้งมากๆเลยครับ น้ำแห้งไม่มี
เจ็บคอมากเลยอ่ะเจ็บคอมากเลยถ่ายหลายคลิปแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
อุ้ย
ตะกี้นี้ลองชิมก่อนไงว่ารสชาติมันได้หรือเปล่า ใส่เพื่อความหวานชื่นใจ น้ำผึ้งกินแล้วไม่อ้วนหรอกคุณ คุณไม่รู้อะไรแล้ว
อยากกินน้ำมะขามจังเลยครับ
ได้ครับรอสักครู่ครับหลายรอบแล้วนะครับ บอกว่ากุ้งซอสมะขามเนี่ยเป็นเมนูที่แบบตอนเด็กชอบมากเลย เป็นคนชอบกินอะไรแบบนี้กุ้งซอสมะขามไข่ลูกเขยอะไรแบบนี้จริงๆแล้วน้ำมะขามเปียกก็ทำไข่ลูกเขยได้นะฮะ
ใช่ครับ แกงส้มก็ได้ฮะ
แกงส้มก็ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ลองทานสิครับ
อืม
อะไร
ชุ่มคอมากเลยครับพี่
ชุ่มคอ
อุ้ยผิวดีขึ้นมาทันทีเลยอะครับ
อุ้ยดัดจริตเดี๋ยวกูตอบ
เวอร์
เกินจริง ชื่นใจไหมฮะ
ชื่นใจมากครับ
วันนี้เราใช้กุ้งกี่โลอะครับ
เราใช้กุ้ง1 กิโลครับ
1 โลครับ
1 กิโล1 กิโลนี้ก็กินทั้งบ้านแล้วนะ ทำให้มันเร็วหน่อยได้ไหมคะ ให้ด่าปากเปียกปากแฉะทุกวัน
ได้เลยครับ
แล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยด้วยไม่ใช่โยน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 ลงไปทำให้มันดีๆด้วยไม่ใช่แบบว่าทำมันลอยๆแบบนี้ก็กดให้มันจมไปในน้ำมันด้วยสิครับ
พี่ครับพี่ครับ
ทำไมเป็นคนแบบนี้ พูดให้ปรับปรุงไม่ได้พูดให้โยน ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวเราทำซอสดีกว่าเอานี้ไปทอดข้างหลัง
ได้เลยครับ
วิธีการทำซอสก็ง่ายมากเลยนะคุณผู้ชมก็คือรอให้แฟนทำรอให้แฟนทำ
ใส่ซอสมะขามลงไป
อ๋อใช้มันน้อยเนาะเมนูนี้
ใช่เพราะน้ำมันจากกุ้งก็มีครับ
ครับ ครับ
น้ำตาลครับน้ำตาลน้ำปลา2 ช้อนโต๊ะก็ได้ครับกุ้งเยอะ
ว้าว
อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
สองอันเลยเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยเยอะนะหวานเกินไปไหม
ไม่หวานครับ
ไม่หวานนะครับ
ครับ
ไม่ไหว
เชื่อตั้ม
น้ำปลาหมดเลยครับ
น้ำปลาหมดเลยน้ำปลาก็ประมาณ 2
น้ำปลาหมดเลยด้วย 2 ช้อนโต๊ะ ไม่ใช่สาม
อืม
มีถึงสี่
เยอะ
อ่าครับ
เยอะ
เอาเป็นว่าเยอะนะฮะ
<laughs> น้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอยนี่เป็นหอยอะไรฮะ
หอยนางรมไหมฮะ
หอยนางรม
หอยนางรมเหรอฮะใช้หอยปีกนกได้ไหมฮะ
ใช่
ไม่ได้ฮะไม่มีใครทำอะ
แล้วก็เดี๋ยวรอให้เดือดนะครับ
ครับ
ไม่ต้องรอหรอกกูเดือดอยู่แล้ว
โอ้ว้าว
คนอย่างกูอ่ะ
โอ้ว้าว <laughs> พี่ต้องทานอะไรอารมณ์ดีอีกไหมครับ
ก็ทานวิตามินซีช่วยให้สดชื่น
ครับ
จาก น้ำมะขาม
น้ำมะขาม
เดือดแล้ว
เดือดแล้วใส่ผงปรุงรสเลยครับ1 ช้อนก็พอครับ
แค่นั้นนะพอแล้วครับ ครับ แกะ น้ำมะขามเปียกมาครับจะใส่ครับ
นี่เลยครับ
นี่ก็สะดวกมากเลยเพราะว่าเขาเป็นแบบว่ามีแต่น้ำล้วนๆมาแล้วนะฮะเป็นน้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะฮะไม่ต้องเอามาเป็นตัวมะขามแล้วมาขยำขยำนะฮะ
ใช่ ใช่ ไม่ต้องมาละลายน้ำอยู่
ใส่เยอะแค่ไหนครับ
3 ช้อนก่อนครับ
3 ช้อน 1 2
สาม
3โอเค มะขามเปียกก็จะมีความเปรี้ยวแล้วก็มีความหอมมะขาม
ครับ
นะฮะ แล้วก็ช่วยดีมากเลยเรื่องระบบขับถ่ายอ่ะจริงๆ
ได้ไหมฮะ
หวานไปไหม
ได้แล้วครับพี่
ครับ อันนี้เราก็ใส่พริกขั่วเราก็ใส่
เราโรยหน้าหรือว่าไงครับ
หอมเจียวเลยเปล่าครับ
ใส่ลงไปได้นิดหน่อยครับเดี๋ยวเรามาโรยหน้าอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับผม ไฮโฮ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 โฮ ไป
ร้อนนะครับพี่
ร้อน <laughs> กุ้งก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอให้เดือดแล้วก็ให้น้ำมันงวดลงนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวก็มาราดบนกุ้งก็เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วกุ้งซอสมะขามนะฮะเดี๋ยวเราจะลองชิมดูไหมว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะฮะโอเค
หวานฉ่ำหวานฉ่ำของพี่เลยอะครับอย่างนี้ นี่กับพริกทอดด้วย
หวานฉ่ำอร่อย
เออ
อืม
อืมคืออะไรครับ
อร่อยครับ
เมื่อไหร่จะเลิกแบบพูด นอกจากอร่อยไหม
อืม
ฮะ
<laughs> มีอะไรที่แบบว่าสร้างสรรค์กว่านี้ไหมครับคุณอาพิษ
มีหวาน
อะ
มีหวานมีเปรี้ยวเปรี้ยวน้ำ
มีหวาน
หวาน
มะขาม
ใช่
กุ้งกรอบข้าวก็เรียงเม็ดอร่อย
ใส่พริกด้วยครับเขาก็มีเลี้ยงเม็กด้วยพี่
ข้าวเรียงเม็ดเกี่ยวอะไรวะ
อืมใช่สปอนเซอร์ค่าต้องเข้าแล้วครับ อืม
อร่อยดี
ครับ
ก็ถ้าทำให้ลูกหลานกินก็ไม่ต้องใส่พริกนั่นเองนะ
อร่อย อืมเข้ากันมากเลยนะครับพี่
อร่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วทำง่ายมากเลยเมนูจากน้ำมะขามเปียกนะฮะจากมอคามนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณมอคามมากๆด้วยที่สนับสนุนพวกเรานะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะฮะตอนนี้น้ำมะขามเปียกมอคามนะฮะสามารถซื้อได้แล้วอย่างสะดวกสบายเลยได้ที่โลตัสทุกสาขานะฮะแล้วก็ราคาดีมากนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตอนนี้สำหรับ EP หน้าจะทำอะไรต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
ครับ